ไร่เทพ สุดยอดอาหารเสริมสำหรับพืชที่ชาวเกษตรกรไทยต่างยกให้เป็นอาหารเสริมพืชที่ดีที่สุดในขณะนี้ กับสูตรลับเฉพาะของไร่เทพที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเติบโตของพืช ช่วยเร่งราก เร่งผล เร่งแป้ง เร่งน้ำตาล ดึงช่อ แตกกอ ลงหัว ปรับปรุงดิน ทนแล้งทนหนาว เพิ่มผลผลิตพืชโตเร็วเขียวทันใจ และสรรพคุณต่างๆอีกมากมาย ที่สำคัญไร่เทพยังสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีสุดล้ำสมัย คิดค้น พัฒนา ปรับปรุงสูตรจนได้มาเป็น ไร่เทพ สุดยอดอาหารเสริมพืชที่ไม่เหมือนใคร เหนือกว่าด้วยปริมาณสารอาหารที่พืชต้องการมากกว่าตามท้องตลาดทั่วไป อีกทั้งยังปลอดสารพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยต่อผู้ใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และด้วยการออกแบบผลิตภัณฑ์ของไร่เทพ ที่ยังคงใส่ใจในด้านการใช้งานเป็นหลักสำคัญ จากเดิมในรูปแบบแคปซูล สู่โฉมใหม่ในรูปแบบซอง ด้วยคุณภาพและปริมาณที่เพิ่มขึ้น แต่ขนาดเล็กกระทัดรัดยิ่งกว่าที่เคย สะดวกต่อการพกพา จัดเก็บง่าย ขนย้ายง่าย ช่วยลดต้นทุน เพิ่มกำไรให้แก่เกษตรกรไทยทุกคน
ที่พี่ว่าวอนพูด
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสาธิตวิธีการใช้งานไร่เทพที่ง่ายแสนง่าย เพียงเราใช้ไร่เทพแค่หนึ่งซองเท่านั้น ไร่เทพหนึ่งซองครับผมสามารถผสมน้ำได้ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ลิตร และตอนนี้ผมมีถัง หนึ่งร้อยสิบสาม ลิตรอยู่นะครับ และมีน้ำอยู่จำนวน หนึ่งร้อย ลิตร ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานให้ดู โดยผมจะฉีกซองก่อนนะครับ
พ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนา
สังเกตนะครับ ไร่เทพของเราละลายน้ำได้ดีมากเลยนะครับ และตอนนี้ครับจากน้ำที่ใสๆเมื่อกี้นะครับ น้ำของเราเริ่มเปลี่ยนเป็นสีที่มีความเข้มข้นมากขึ้นครับ สังเกตได้ว่าไม่มีการตกตะกอนของสีน้ำเลยนะครับ ความเข้มข้นของไร่เทพหนึ่งซองนะผมสามารถใช้งานได้ สองถึงห้า ไร่ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบสามารถใช้งานได้แค่เพียงหนึ่งไร่เท่านั้น ประหยัดคุ้มยิ่งกว่าการใช้งานปุ๋ยแบบหนึ่งกระสอบ ใช้งานง่ายสะดวก ประหยัดคุ้มยิ่งกว่ากับไร่เทพคุณภาพขั้นเทพ
ถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่ายังไง
ก็อยากให้พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนก็ได้มาลองใช้ไร่เทพครับ เพราะว่ามันดีจริงๆครับผลผลิตก็เยอะขึ้นอะไรก็ดีขึ้น
ผลไม้จะออกดอกลูกใหญ่น่าทานมากเลยครับ
ผลผลิตก็ดีขึ้น
ลดต้นทุนด้วย
ลดต้นทุนด้วย
เพราะปุ๋ยมันจะราคามันจะแพงกว่า ขนส่งก็จะถูกกว่า ขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วก็พกพาสะดวก
ลองดูว่าดีไหมกับการที่เราซื้อปุ๋ยเยอะๆมาลงทุนกับที่เอาตัวนี้ไปลองดูว่าผลลัพธ์มันได้ดีกว่ากันไหมก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆที่กรีดยางด้วยกันลองมาใช้ดูว่ามันดีจริงๆ
ครับเพื่อนๆทุกคนที่ใช้ไร่เทพเนี่ยต้นยางมันจะงามแบบนี้ชักชวนหมู่พวกไว้ซื้อไร่เทพมาใส่ถึงจะได้ผลผลิตดีเนี่ยผมทุกวันเนี่ยผมก็พออยู่พอกินแล้ว
ผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับลองมาใช้ไร่เทพดูเพราะว่าไร่เทพตัวนี้ไม่มีสารเคมีมันจะดีต่อสุขภาพของพวกเราทั้งหลายแล้วก็จะมีผลผลิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับขอให้ลองมาใช้กันดูว่ามันจะดีขนาดไหนผมลองแล้วโอเคครับ
ข้อย้ำไร่เทพของแท้ใช้แค่แบบซองผสมน้ำสามารถใช้งานได้ทันทีมาพร้อมกับประสิทธิภาพที่สูงขึ้นแต่ราคาเท่าเดิมไร่เทพสิบซองราคา หนึ่งพัน บาทไร่เทพยี่สิบซองราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทไร่เทพห้าสิบซองราคา สามพัน บาทและไร่เทพหนึ่งร้อยซองราคา ห้าพัน บาทแถมฟรีเสื้อยืดแขนยาวหนึ่งตัวติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อไร่เทพโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด ศูนย์ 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 จัดส่งฟรีทั่วประเทศพร้อมบริการเก็บเงินปลายทางของดีแบบนี้ต้องไร่เทพเท่านั้นไร่เทพคุณภาพขั้นเทพ